เหตุงานน่ะเขาบ่ได้ยากมุเจ้ายากน้ำเขา นะฮะอะไรจะเกิดก็เกิดค่ะ หรอยากแต่น้ำสามสิบสุรยากอยู่ นะเขาเลยพอเห็นเขายาก นะฮะพอไปฟังบอกเขาบอกว่าว่าใส่เงินเหตุงานเขาก็ฟังเขาอยู่ว่าใส่เงินเหตุงานน่ะเขาบ่ได้ยากมุเจ้ายากน้ำเขา นะฮะ
ไฟให้ผมที่บอกแล้วพื้นปูนก้อนกรีด พื้นสเต็มนั่นนะ สร้างไปจากไอเจียบเนี่ย เอเอเอโอ้ไม่เรียกนางใช่ไหมแน่ เอเอเอ คือตอนนี้มันมีคนรอซื้ออยู่แล้วครับเขาผมจะขายที่ยี่สิบห้าล้านบาทมีอาจารย์ที่เป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยทางชุมแพนะครับเขาจะเขาจะมาซื้อแต่เขารอคดีจบจะเปิดเป็นเป็นเทคนิคของ งานวิทยาการช่างเทคนิค เขารอซื้อเขารอโอนเลย จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันมูลค่ามันเกือบห้าสิบล้านแต่ผมขายที่ยี่สิบห้าล้านราคาแบบรีบรีบขายออกสินะเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนจะมาจับพอยกับพระเราพี่หนุ่มดิวแล้วด้วยเรื่องการขายขายจริงครับ ไม่ใช่พูดแค่พูดนะบอกนะจะขายยี่สิบห้าล้านบาท
ฟังของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ว่า ต้องให้น้องเป็นคนพูดนะครับผม ให้น้องคนบอกด้วยพี่น้องเด้อ วันที่สามสิบครับวัน
นะ เลขออกศูนย์หกตีจ้าก็ไม่ได้ซื้อเลข เนี่ยบวกบ่ได้เงินพี่น้อง เนี่ยบวกบ่ได้เงินจะบาทดอก คันเนี้ยหำบอกอะนะ คันเนี้ยหำอันอิวสุบาซาบวกข่อยบ่ได้เงินนี่ดิ
คอยไปคำปัญหาคืออะไร ปัญหาคือว่าเจ้าของทีมันยังบ่ออกพี่น้อง มันยังไม่ออก แล้วก็เป็นคนเจ้าของที่หน้ามึนมาก ถือมีดถือเสียมโอ้ย คอยไปคำ หมอคอลวินไปคำแอลดามาแล้วคอยกับไปน้ำ ฉันบ่ฉันบ่ดาฉันบ่ดาฉันบ่หยัง ทนายฉันโทษเอิญตำรวจมาเลย ถ้าตำรวจไม่มาตำรวจผิดมาตราละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปุ๊บเพราะมีคำสั่งศาลชัดเจน อันนี้เล่าให้ฟังในกรณีของบอสมันเป็นเรื่องจริงนะครับมันเป็นเรื่องจริง ผมเคยฟ้องขับไล่มาแล้วเออ เจ้าของทีถือมีดถือโอ้ยก็ไม่ได้บอกเล่นพี่น้องก็เสือทำมอกรีบเมืองโลด สวนบักม่วงสิบสี่ไร่อยู่บอระบือ นั่งเป็นสื่อนั่งบ่ได้เข้าไปเบิ้งทีนั่งสื่อนั่งก็เห็นว่าเฮ้ยมันไม่แพงนั่งก็ไปซื้อ บัดพ่อสิขายบัดนี้มีปัญหาบัดนี้ ข่อยห้านต้นบักม่วงถิ่มเลย เพราะว่าเขายังเก็บบักม่วงไปขายได้ข่อยห้านถิ่มเลยถือมีดถือยังแลนมาข่อยไปกับทนายข่อยทนายฉันฉันพูดได้เลยทนายฉันชื่ออะไร อันนี้ต้องขอบคุณพี่พี่อ้อยทนายพานิกายุสารคามข่อยจำข่อยจำได้ว่าเสมอเรื่อยๆข่อย ค่อยรักมาก โอ้เป็นผู้หญิงเป็นน้องบ่ย่านยังพี่อ้อยนี่ ไม่ต้องกลัวกลัวทำไมเราทำ เราทำถูกกฎหมายเนี่ยศาลก็สั่งมาแล้วโน่นนี่นั่นเอิ้นโทษตำรวจตำรวจมา พี่บอกว่า ถ้าตำรวจไม่มา เท่ากับฟ้องตำรวจเลยว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เลิศครับพี่น้อง เออนั่นแหละผิดอาญาน่ะหนึ่งหาเจนนะตำรวจไม่ทำจริงอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง ฉะนั้นมีประสบการณ์มาแล้วเนาะทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย หมด เออเพื่อเป็นไปตามกฎหมายหมด ทนายมันก็มีหลายรูปแบบ ทนายอ่ะ ต่อให้เขารู้อยู่แล้วว่าจะชนะเออถ้าไปเจอทนายดีนะ เขาจะบอกเออยอมความเหอะเราเสียเปรียบเขาโน่นนี่นั่นอันนี้เจอทนายดีอันนี้ผมพูดถึงว่านะไม่ได้ว่าใครไข่เบ้าให้ฟัง ผมไม่ได้ว่าใครเด้อสองถ้าเจอทนายไม่ดี หัวเสียเปรียบ กะเบ้าให้ความหวัง เพื่อยังดูบ่ เจ้าต้องจ้างทนาย เขาได้เงิน ต่อให้แพ้คดีเขาก็ได้เงิน จะแพ้หรือชนะเขาก็ได้เงิน อืม คุยขอบคุณดาวครับ พี่มินที่ตาขอบคุณนะครับอันนี้พูดเบ้าให้ฟังผมบอกให้ฟัง เขาก็ต้องเอาสมองเนี่ย ไปปวดหัวกับเรื่องแบบนี้ ปล่อยให้กฎหมายปล่อยให้ศาลปล่อยให้ทุกอย่างมันทำงาน ไปตามบริบทกฎหมาย ข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยฟันธงว่าข่อยถือร้อยเปอร์เซ็นต์ฟังน้องข่อยถือร้อยเปอร์เซ็นต์หรือฟังไหนถือร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ศาลเป็นคนตัดสินไปเท่ากับแค่น้อมรับคำตัดสินของศาลเท่านั้นเอง นะครับผม แต่ที่ผมพูดเมื่อกี้เรื่องบังคับคดีผมพูดถึงผมเคยทำมาแล้ว ข่อยกล้าบอกว่าซื้อทนายออกพุ่น แล้วดีข่อยอีพี่โอ้ยพี่อ้อยนี่สุดยอดเป็นไม่ยิ่งสารคามพี่น้องไปหมู่เลย ข่อยบอกข่อยฝากเลยไม่ได้ติดต่อเราโดนแล้วสมัยตะกี้นี่ ก็ย้อนเล่านี่แหละ โอ้ยพี่น้องเราบ่ย่านอีหลีป้าดเขาย่านเขามาบักหลายคนถือมีดถืออย่างมากโอ้ยพี่น้องไม่ธรรมดานะ เนาะ ฉะนั้นนะครับ เราก็ใช้สมองไปทำมาหากินไปอันนี้เรื่องแรกใช้สมองทำมาหากินไปโน่นนี่นั่นผมไม่ได้ว่าพาดพิงถึงใครหรืออะไรยังไงแต่ผมพูดในฐานะที่เขาเป็นประชาชนคนไทยที่มีกฎหมายคุ้มครองดูแลเนาะถ้าเป็นผมศาลตัดสินจังได้ผมก็น้อมรับคำตัดสินของศาล นะครับ แล้วก็ไปทำมาหากินไม้ไปอันนี้คือผมนะ ขอบคุณสำหรับดาวครับนี่คือผมจริงๆ อืม หายห่วงได้เลยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะกลับมาถึงขอนแก่นวันที่สองโทรคุยกันเรียบร้อย อืมเมื่อคืนเพิ่นยานเพิ่นบินบ่ได้เพิ่นก็เลยเฝ้ากลับ เออ นั่นแหละ เฝ้ากลับจากงานพี่โจบอสโจเพิ่นว่า ข่อยมีบินได้พี่โน้ตบินได้เสาไปพัทยาช่วงบ่ายเออไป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 พี่ก็สิกลับคือกันจังน้อยพี่ก็กลับเรื่องสิอันนี้คือเรื่องแรก เรื่องที่สอง ว่าใช่ก็มัน
มีเรื่องจะบอกอีกแล้วนะคะ คุณเอกภพจะไปซื้อที่และจะไปซื้อบ้านนะคะจะไปซื้อที่ซื้อบ้านจะมีทำจะซื้อรถด้วย อย่าไปบอกใครนะทุกคน อย่าไปบอกเด็ดขาดพ่อใหญ่กีตาร์เนี่ยพาแต่เรื่องเสียเงินพ่อใหญ่กีตาร์ก็ลูกความรักน้องไงอยากให้ให้น้องเป็นแบบ high-end เพราะอยู่ในสังคมไฮไฮโซนะคะไฮโซก็อยากแบบอยากให้แบบให้ทุกคนรู้ว่าแบบน้องน้องน้องชายฉันนะ high-end นะ เนี่ยอยู่ใน high-end ดูชั้นสี่ชั้นแบบบ้ารถบ้าซื้อที่ดินฉันเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์นะคะของสะสมของฉันคือที่ดินรถนะคะทรัพย์สินนู่นนี่นั่น อ่าแม่ใหญ่แม่ใหญ่ลำไยนะคะจะไปบอกใครนะ พ่อใหญ่กีตาร์บอกว่าแม่ใหญ่ลำไยอย่าไปบอกใครนะว่าเนี่ยฉันจะพาน้องชายไปซื้อบ้านซื้อที่ดินนะคะนอกจากทำโรงพยาบาลนะคะเป็นพันล้านแล้วนะคะก็อยากจะแบบ ทำธุรกิจอื่นๆอีกนะคะแล้วก็อาจจะมีธุรกิจ ผับบาร์นะคะแถวๆภาคใต้อย่าไปบอกใคร
อ่าใช่ใช่ไอ้ วางนี่แหละ
เก็บไว้เดี๋ยวคนลอกเลียนแบบ ห้ามไปบอกใครเลยนะคะต้องไปต้องไปตัดเน็ตพ่อใหญ่พ่อใหญ่กีตาร์นะคะบอกไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยพอบอกว่าจะซื้อรถเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาซื้อตามทำยังไง เออเพราะว่า แม่แม่นิกกี้รู้โลกรู้ พ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกว่าแม่ก็เหมือนที่แม่พูดแหละแม่แม่ใหญ่แม่ใหญ่อ่าแม่ใหญ่ลำไยพูดแหละว่าเออเนี่ยคดีก็ต้องปล่อยไปเราใช้สมองทำงานซึ่งบางคนบอกว่าเฮ้ยคุณเอกภพเนี่ยจะไปประชันหน้าจะไปเผชิญจะเอาตำรวจไปไล่เราบอกว่า ถ้าไม่ออกจริงเขาก็ไปแจ้งความนะคะแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาจะไปไล่หรือเขาจะใช้หมายศาลเราบอกไปแล้วนะคะคุณไม่ต้องจุดธูปค่ะเพราะศาลตอนที่อยู่บนศาลน่ะท่านไม่ได้นั่งนั่งดมกลิ่นธูปนะคะท่านจะดูว่าเอกสารหลักฐานของคุณคืออะไร ประมาณนี้
ทำแล้ว
เออ
อ่ากี่คนนะห้าคนห้าคน
ทีนี้เขาก็จะ เออจุดธูปศาลพระภูมิต้องจุดธูปไงแต่ศาลปกติอะเขาไม่ได้จุดไง
อันนี้ อันนี้ที่วันนี้
เออศาลปกติเขาก็ให้สาบานสาบานตน
เขียนไว้ อันนี้ก็แบบวางคร่าวๆเฉยๆแต่สิ่งที่คุยตกลงกันไว้มันมีมากกว่านี้แต่อันนี้มันก็อยากให้วางกลางๆไง
แล้วก็ดู หลักฐานเอกสารครบถ้วน
นี่ก็วาง
เออกันบ้านไหม
เพิ่มเลย พี่เพิ่มมันออกสื่อมาจากเรื่องโหนกระแสนะผู้รายการมาเยอะ
เท แต่ว่าผู้กองบอกว่า
ที่กระทืบเยอะแยะ
ไม่ต้องไม่ต้องให้แบบแม่นิกกี้รู้นะ
คือผมมองว่าถ้าถ้าเกิดว่ามันโพสต์หรือมันไลฟ์อะไรอ่ะมันก็ไม่เชิญเชิญ
แม่นิกกี้ห้ามไปบอกใครนะ แต่ว่ามันแต่ว่ามันมีการขนทยอยขนของไปแล้วนะคะ
คือ ศาลไม่ยุ่ง คือศาลคือศาลบอกว่าจะไปบังคับว่าจะต้องไปรายการนั้นรายการนี้หรือนักข่าวมาจะไม่ยุ่ง
ทยอยทยอยขนของไปแล้วเพราะว่าอะไร บางคนก็ทยอยออกไปแล้ว
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะออกสื่อแล้วสื่อจะเล่นนะเราไปเคลียร์กันข้างนอก
เออ คุณเอกภพมีกล้องไหมคะคุณเอกภพมีกล้องวงจรปิดนะคะสามารถดูได้
คุยกันได้ แต่ต้องเราก็ไม่ติดถ้าเจอโพสต์รายการสมมติว่ามีรายการเชิญนะอาจารย์ศาลหรือว่าศาลไม่ยุ่ง
เรื่องนี้ศาลใช้เวลาเป็นปีไหม ก็ต้องอยู่
เคยฟัง
ที่ว่าตารางศาลเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณนั้นแหละ
พูดตามรายการต่างๆเรากระทืบรายการเลย ก็ก็ถ้าก็ถ้าเกิดว่ารายการเชิญอ่ะหรือเราติดต่อหลังไมค์กับรายการนั้นรายการนี้เชิญไปก็ได้
อืม
แท็กอะไรเงี้ย
อ่าก็ใช่ก็คือหมายถึงว่า
อะไรนะคะ
เดี๋ยวให้ให้ต้นอ้อโพสต์ก่อน
เมื่อกี้ยังชื่อลำไยอยู่เลย
พอโพสต์ปุ๊บคุณก็หาตามเนี้ยแล้วก็
ไม่ คือดิอ่า ลำไยคือเพื่อนของพ่อใหญ่กีตาร์นะคะส่วนนิก
เอาคลิปไปคลิปภาพเคลื่อนไหว ทั้งหมดข้อมูลพวกเนี้ยเราเอาหลักฐานไปให้รายการตัวแทน
<laughs> โอโอเค ลืมชื่อตัวเอง
แข่งจะเล่นเนี่ยมาเชิญมาคุยหน่อยว่าเอ้ยเออดีกันแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้นทำไมโหนกระแสมันก็พูดเองได้นะว่า
<laughs> ลำไยโอเค เออ เออลำไยเป็นเพื่อนของพ่อใหญ่กีตาร์นะคะเออ
ไปทำรายการคุณนั้นคุณไม่รับผิดชอบเลยเหรอ
เออเพื่อนของ
แล้วก็อาจจะแท็ก
อ่าพ่อใหญ่กีตาร์
หาหลังไมค์ก็ได้ว่าสนใจจะออกไหมคือประเด็นคือศาลนะไม่ยุ่งแต่ถ้าคุณไปคุยกับตรงนั้นเองแล้วเขาจะไปออกมาเรื่องของคุณไม่เกี่ยวกัน
เนาะ ถ้าละถ้าอ่าอ่าละครไทยของบัวตมเนี่ย จะชื่อพ่อใหญ่ดนตรีเนาะอันนี้คุณเอกภพ
ว่ายังไงคดีนี้มันจบไปที่มาจากกระแสถือว่า
ลำไย เออ ลืมชื่อ
นั้นก็เสียหายไหม
<laughs> ต้องจดไหมไม่ไม่ลืมไม่ลืม
ยังฟ้องให้อยู่ แต่ว่าแต่ว่า
เออเอาแล้วลืมชื่อตัวเอง
มันมันมันติดตรงนี้คือผลกระแสเราจะไปฟ้องต้องติดตามคดีไม่ได้
เออ แล้วเสร็จ พ่อใหญ่อ่ากีตาร์ก็บอกว่า
เราไปร้อง ในส่วนของ
อ่าแม่ใหญ่ลำไย
สื่อได้ว่าจะเรื่องจริยธรรมสื่อแต่ในความผิดมันไม่ได้เพราะเราสมัครใจ
เธออ่ะ ต้องอย่าไปบอกใครเยอะเพราะว่าเนี่ยมีคนน่ะ
ถึงจะให้เขาไปแขวนในรายการเรา
เขาเขาชอบลอกเลียนแบบ
ย่อมจะต้องรับความเสี่ยงอยู่แล้วใช่ไหมแต่จริยธรรมสื่อ
คือเขาชอบลอกเลียนแบบไง เนี่ยเดี๋ยวเขาจะจะเชิญดารา
เรื่องคนละเรื่อง
เชิญนักร้องเชิญคนนู้นคนนี้มา
สื่อต้องเป็นกลางต้องนะครับ
คอลเลบ
พี่บอกจากห้องกรรมาธิการได้ไหม
ทีนี้
กรรมาธิการได้ ที่พี่เคยบอกว่าเห็นว่าสื่ออย่างนี้ผมได้ไหมเนี่ยได้ก็ถือว่าแสดงว่าสื่อคุณไม่รอไม่รอบคอบสุดท้ายต้องมาขอโทษใช่ต้องมาขอโทษ
ใช่ เชิญดารงดารา อะไรอย่างเงี้ยอีกโพสอะไรใหม่อีกแล้วเอกภพโพสอะไรอีกล่ะคะ
แล้วเขาเสียหายอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
เป็นเรื่องเป็นราว ได้
ที่เคยคุยจำได้ไหม
ใช่ใช่แล้วห้องกรรมการสื่อได้ว่า
เออ
ง่ายๆอ่ะ
ใช่ในผลกระแสเนี่ยคุณก็ต้องผิด
แม่ขำอีโมจิโอเคแม่เปลี่ยนชื่อบ่อยจนลืม
ประเด็นคือ คือรายการจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยแบบว่าคุณจะเอาคนนี้มาทะเลาะกันนู่นนี่นั่นโดยที่ไม่กลั่นกรอง
เออ นี่แหละ หา
มันไม่ได้เพราะว่าหลายครั้งมันเกิดเอง
ใครใครอีนี่เหรอแป๊บหนึ่งแม่แม่บล็อกก่อน
อันนี้ความเสีย ใช่ใช่
ถ้าได้ผัวคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเป็นฉันฉันกะถิ่มสิมาเว้าหยังสาว คนจังเธอเหมาะกับบักที่ไปทวงเฟนคาเฟนป้ายเมียแปดสิบเก้าบาทพุ่นสิไปเหมาะหยังกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คะสาวสติ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นผู้ใดได้เขาก็สิเทิดไปถึงหิ้งกันน่ะเก่งปานนี้ดูแลลูกดูแลเมียดูแลครอบครัวดีปานนี้จังเธอนั่นสิไปได้พอเคิงเขาบ่
ประกาศติดอย่างเป็นทางการแล้วก็รอศาลท่าน สั่งให้ออก
อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับหมายถึงว่ารอศาลอีกครั้ง
บอกกับตัวละครนี่ล่ะ ตามกฎหมายแล้ว ตามกฎหมายแล้วเราแจ้งก่อน
ครับ
แจ้งด้วยวาจาหรือแจ้งด้วยข้อความหรือแจ้งด้วยจดหมาย
ครับ
ให้ผู้อยู่อาศัยรับทราบแล้วผู้อยู่อาศัยรับทราบแล้วถ้าไม่ออกตามกำหนดวันตามจริงให้ออกสิบห้าวันแต่ใครใครใจดีใครบอกว่าเอาโอเคสามสิบวันในการ
ไม่ใช่ หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเดือนนี้สุดเดือนสิ้นเดือนต้องออกให้หมด
ก็คือเดือนมิถุนายน
ถ้าไม่ออกเจอคดีบุกรุก
เดือนมิถุนายนนี่แหละนะครับ
ใช่คดีบุกรุกหรือศาลก็จะสั่งฟ้องให้ออกจากบ้าน
จะมีมีป้ายไปติดด้วย
เดี๋ยวมีป้ายศาลไปติดก่อนเลยศาลที่สูงสุดเขาก็จะติดว่าคุณบุกรุก
อ๋อโอเค
อันนั้นคือ
นะ ถ้าเป็นความจริงน่ะเออใครใครเขาจะปล่อยให้โกงได้ให้พินิจพิจารณาเห็นฝ่ายเขาไม่เห็นดิ้นเลือด วิ่งซ่านไปไหนเลยก็ปลงแล้วปล่อยวางแล้วยึดติดความสุขแล้วเจ้าก็ยังพ่านอยู่เนาะ อืมเบิ่งเอา พูดถึงคฤหาสน์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเศรษฐีกาฬสินธุ์เนาะมาประมูลกันอยู่มีเศรษฐีมาสี่คนประมูลตกลงกันอยู่นะคะเออโพสต์นี้ เออเบิ่งเด้อคอมเมนต์ ซื้อของโจรระวังติดคุกนะโฉนดตัวจริงอยู่กับแม่นะคะแถมสลักหลังไว้ว่า โอนฝากจ้าอีแก่สงสัยยายเนาะอ้าวก็คอยเบิ่งกันนะคะเออคำว่าโจรไม่โจรโกงไม่โกงจริงไม่จริงแต่คอยเบิ่งกันเด้อว่าเขาสิขายได้บ่นะ ถ้าเป็นความจริงน่ะเออใครใครเขาจะปล่อยให้โกงได้ให้พินิจพิจารณาเห็นฝ่ายเขาไม่เห็นดิ้นเลือด วิ่งซ่านไปไหนเลยก็ปลงแล้วปล่อยวางแล้วยึดติดความสุขแล้วเจ้าก็ยังพ่านอยู่เนาะ อืมเบิ่งเอา
เจ้าของให้ผู้ใดฟังพี่น้อง แล้วแต่โคตรแม่มันสิคิดว่าเฮาเป็นคนจั่งใดอย่าไปอธิบายเด็ดขาด ตั้งแต่หัวปอดมันก็ใช้ชีวิตของมันบ่กุ้มอยู่ ไปอธิบายเรื่องราวของเฮาให้มันฟังหยังเหยาะให้มันเว้าให้เฮาคักๆให้มันเว้าหลายๆลมเข้าท้องมันตายอย่าไปเสียเวลาอธิบายเจ้าของให้ผู้ใดฟังพี่น้อง แล้วแต่
ฮัลโหลซอฮัลโหล เจลอยข่อยเขาก็อาบน้ำแล้วข่อยกำลังสินอนจะว่าจังใดผัวเก่าเจ้าประกาศขายที่ยังเป็นทางการบ่เด้เจ้าสิเอาจังใดเจ้าก็ว่ามาเด้อนี่ สิให้ซอเฮ็ดจังใดซอก็สิได้ย้ายของออกตลาดที่นี่สิซอเฮ็ดจังใดเจลอยว่ามาเบิ่งซอเจ้าก็ซื้อไว้ที่ละสี่สิบห้าล้านนั่นซื้อไว้ให้ลูกให้หลานอยู่แหม่ซอเจ้าเจ้าสิบ่ได้ขนของหนีไปอยู่หม่องอื่นตัวล่ะ ดีบ่ล่ะซอเจ้าว่าจังใดสิให้ซอเฮ็ดจังซั่นติเดี๋ยวซอคือเบิ่งกันเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นซอสิไปธนาคารไปเบิ่งเงินในบัญชีซะก่อนว่ามันพอสี่สิบห้าล้านบ่แต่ก่อนหน้านี้มันมีอยู่ร้อยล้านซอมันใส่ไปหมดหลายโพดโอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้เดี๋ยวมื้ออื่นซอซอสิตื่นแต่เช้าไปธนาคารอ่ะเอาตามใจซอเด้อซอว่าจังไดเจร้อยก็ว่าน้ำเด้อซอเด้อเอาเท่านี้ล่ะเอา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 เท่านี้ล่ะเดี๋ยวซอจัดการเองเรื่องที่สิซอแฮงอยากให้มันจบจบไปซอกับเบื่อคือกันนั่นล่ะแค่นี้ล่ะ
ชนะชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ด้วยข้อเท็จจริงทางเอกสาร มีพยานที่เป็นเจ้าหน้าที่ เอกสารที่เป็นตราครุฑถูกต้อง มีการเสียภาษี มีการเสียค่าธรรมเนียมการโอนที่ดินถูกต้อง มีการเสียภาษีรายปีถูกต้อง อ่า วันนั้นน่ะ อ่า ทีมทนายแม่อธิบายทุกอย่างเลย แบบ อธิบายค่อนข้างละเอียดจนคนในไลฟ์บอกว่าสบายใจแล้วไม่ห่วงไม่อะไรแล้ว วันนั้นน่ะ เขาพูดว่าเขาไม่ห่วงไม่อะไรละตอนนั้นน่ะ ชนะชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ด้วยข้อเท็จจริงทางเอกสาร มีพยาน